หลับสบายเลยพ่อจำโป๊ เมตตาก็ยืนเล่นน้ำอยู่คนเดียวนะคะ มาดูกันนะคะว่า ช่วงกลางวัน หลับสบายเลยพ่อจำโป๊ เมตตาก็ยืนเล่นน้ำอยู่คนเดียวนะคะ ฝันถึงใครเนาะนอนฝันถึงใครเนาะ นอนฝันเห็นนางฟ้าที่ไหนเนาะ ท่าทางจะหลับสบายมากๆนะคะเนี่ย แกเหนื่อยค่ะ ช้างไม่สบาย จะเฝ้าเมตตา ทั้งคืนเลย น่าสงสาร ให้ดูเมตตาหน่อย เมตตา จ้า จ้าจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเสียงดังนะ เมตตาอย่าเสียงดังนะเดี๋ยวพ่อจำโป๊ตื่น เมตตาอย่าเสียงดัง อย่าเสียงดังลูกเดี๋ยวพ่อจำโป๊ตื่น ไหน หัดกอดยังไง เดี๋ยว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  กอดกัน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 กอดกอดกอด กอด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  กอดกันลูกกอดกัน กอดกอดโอ้กอดโอ้ ดึงไปกอด อยากกินกล้วยอีก น้องเมตตาน่ารักแล้วก็กินจุมากๆค่ะ จ้าลูกจ้าจ้า เนี่ยตอนนี้นางเป็นเหาเยอะมากค่ะ วันนี้คุณหมอมาดูเรียบร้อยแล้วก็ฉีดยาแก้หมัดแก้เหานะคะ คุณหมอก็บอกให้ เอาไปผูกข้างหลังบ้านนะคะ แต่ตอนนี้คือหญิงกำลังทำอะไรน่ะ โรงช้างให้เขาข้างหลังนะคะ กำลังทำโรงช้างรอช่างมาทำค่ะ พอดีช่วงนี้ฝนตกก็เลยทำไม่ได้ค่ะ แต่ก็เดี๋ยวจะเอาไปไว้ข้างหลัง ตรงทรายแล้ว เดี๋ยวหญิงจะพาไปดูว่าข้างหลังบ้านเนี่ย ที่จะทำโรงช้างใหม่ของน้องเมตตาน่ะ ทำถึงไหนแล้ว นี่แก้มเขาเป็นหัวใจ love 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 ทุกคนนะคะ โอ้ยลูกแม่น่ารักจังเลย น้องเมตตาเนี่ย จริงๆแล้วคือ ได้มายังไงยังไม่เคยเล่าให้พี่ๆฟังเลย คือน้องเมตตาเนี่ย เดิมทีน่ะบรรพบุรุษแม่ของหนูน่ะมีช้าง แต่ทีนี้ ช้างตาย มันเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ตาย ฉีดยาไปปุ๊บตายเลยจ้ะ แม่ก็เลยไม่อยากจะเลี้ยงอีกแม่เสียใจมาก เพราะว่าถ้าเราเลี้ยงช้างแล้วเราจะผูกพันมากอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ก็เลยพอถึงหนูโตมา แม่บอกว่าไม่ให้ซื้อไม่ให้ซื้อ แต่ก็พยายามดูช้างเชือกหลาย ๆ เชือกเหมือนกันที่เขาพยายามแบบเขาดูแลไม่ไหวอย่างเงี้ยค่ะ เราก็อยากซื้อมาแล้วมาเลี้ยงต่อให้ดี ก็ดูช้างก็มันดวงไม่สมพงษ์กันมั้งคะ แล้วก็มันอะไรหลาย ๆ อย่างไม่ได้ด้วย ทีนี้พอถึงคราวเมตตาละดูรูปภาพเขาปุ๊บ คือมีช้างหลายเชือกมากที่พี่ๆชาวช้างเขาส่งมาให้ดูว่าเออช้างมันตกงานเนาะแล้วเจ้าของเขาเลี้ยงไม่ไหวอย่างเงี้ยค่ะ หญิงเห็นรูปเมตตาปุ๊บเห็นรูปครั้งแรกปุ๊บ บอกพ่อหญิงเลย พ่อ หญิงชอบมากเลยอะเหมือนหญิงผูกพันกับเขามาก ผูกพันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนมาสมัยก่อนอย่างเงี้ยค่ะ หญิงก็เลยบอกพ่อบอกว่าจริงบอลูกอะไรเงี้ยหญิงก็บอกว่าพ่อเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปดูกันเลยได้ไหมพ่อไปกับหญิงนะ มาทีนี้ก็เลยไปดูช้างอยู่ที่จังหวัดตากนะคะ อยู่ที่จังหวัดตาก พออีกวันหนึ่งหญิงดูรูปเมื่อวานอีกวันเนี้ยหญิงไปเลยจ้ะไปดูเขาพอหญิงไปดูเขา หญิงก็เลยเห็นเขาอะแวบๆเองแล้วพอไปถึงอะเขาไปอยู่ในป่าเนาะเพราะว่าเป็นช้างของกะเหรี่ยงค่ะช้างของกะเหรี่ยงเมื่อก่อนเขาอยู่ปางช้างอยู่ที่เชียงใหม่ พอยังเห็นเขาที่ในป่าปุ๊บอุ้ย ถูกใจมากแล้วแบบหญิงร้องไห้เลยอะ ร้องไห้แบบเหมือนกับเขากับหญิงอะ เราผูกพันกันมาตั้งนานแล้วอย่างเงี้ยค่ะ หญิงก็เลยบอกพ่อยังหญิงไม่มีเงินหรอกแต่หญิงอยากได้เขามาอยู่กับหญิงมากๆหญิงก็เลยตัดสินใจ มัดจำวันนั้นเลย 80,000 บาท 80,000 บาท ไม่มีเงินนะคะวันนั้นมีเงินอยู่ 100,000 บาทคือ ไม่มีเงินแต่ก็สู้พอเห็นเขาเนี่ยหนูรู้สึกว่าหนูถูกชะตากับเขามาก ก็เลย ตัดสินใจไปกู้ธนาคารนะคะ มาอุปการะเลี้ยงเอาไว้ เหมือนกับความรู้สึกเหมือนกับเขารอหนูมานานมากแล้วอะแล้วก็หนูก็รอเขามานานมากแล้วค่ะ ประมาณเนี้ยแล้วหนูก็สู้ค่ะ กู้ธนาคาร สู้เพื่อที่จะได้เขามาอยู่กับหนูหนูจะได้ดูแลเขาดีๆแล้ววันนั้นที่หนูไปรับช้าง หนูร้องไห้หนูจำความรู้สึกวันนั้นได้เลย หญิงร้องไห้มากเลยวันที่เขาขึ้นรถ10 ล้อขึ้นมาจากจังหวัดตากมาสุรินทร์ หญิงร้องไห้หนักมากหญิงนั่งรถอยู่ตามหลังเขาหญิงร้องไห้หนักมากหญิงดีใจมากเลยที่หญิงได้เข้ามา นี่เลยค่ะคือ เราพอมาถึงตอนแรกก็ไม่มีที่ฝากไว้เพราะหนูก็ไม่เคยเลี้ยงช้าง หนูก็ มือใหม่แล้วแม่หนูอ่ะที่เป็นบรรพบุรุษช้างแม่หนูได้เสียไปแล้ว แม่หนูเสียไป3 ปีที่แล้วด้วยเป็นโรคมะเร็งอย่างนี้ค่ะ พ่อหนูก็ไม่เก่งสักเท่าไหร่ ก็เลยไปตัดสินใจไปหาพ่อ หาพี่เล็ก พี่เล็กนี่เป็นแม่ของเป็นพ่อของจักรแลนแกเป็นญาติค่ะเป็นญาติแท้ๆแกเป็นญาติกับแม่หนู แกก็เลยบอกว่าเอองั้นเอาไปฝากพี่เลี้ยงไว้ไปไว้บ้านพี่ก่อนก็ได้ไปผูกไว้ก่อนก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ หนูก็เลยเอาไปผูกหนูก็ยังไม่มีควานช้างเลย ทีนี้หนูก็เลย ทำโรงช้างนี้เสร็จ หนูก็อยากให้เขามาอยู่กับหนูหนูก็เลยพาเขามาโดยที่เขายังไม่เป็น เดินไม่ยังไงอะยังไม่ฝึกเดินยังไม่ฝึกทำอะไรทั้งนั้นคือยังไม่เป็นอะไรเลยค่ะคือเป็นอย่างเดียวคือกิน อย่างเงี้ยค่ะเสียงร้องเสียงออกก็ยังไม่เป็น หนูก็เลย เนี่ยได้มาเลี้ยงน้องเมตตาแล้วหนูก็รักมากๆแล้วเขาก็รักหนูด้วยนะ ทั้งที่ตอนเนี้ยเขาอยู่กับหนูน่ะประมาณ2 เดือน มาอยู่ที่บ้านหนูเนี่ยตอนนี้จริงๆคือ1 เดือน เรายังศึกษาดูใจกันอยู่ค่ะ นะคะ ฝากพี่ FC ด้วยนะคะที่ติดตามหรือกำลังติดตามก็ฝากน้องเมตตาไว้ด้วยนะคะ หนูก็ พยายามแล้วค่ะ